อันนี้คือทีมงานก็คือครอบครัวทั้งหมดนะคะ อ่าเป็นหนึ่งมีได้เพราะว่ามีครอบครัวนะคะที่คอยสนับสนุนอ้ออยู่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มี ต่อคนตามมาค่ะเมื่อกี้มีมี spy นะ ฉันมีสายลับส่งอะไรมาไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เมื่อคืนงานเลี้ยงค่ะฮัลโหล ออกมาเมื่อไหร่นี่ โอ้ผู้ใหญ่รอนะ อย่ามาครับอย่ามาดึกมีแต่ผู้ใหญ่นะเพชร ระดับในพลนะมึงอย่ามาอย่ามาช้าอย่ามาช้า เอออย่าให้ผู้ใหญ่เขารอเออเออเออ อืมอืม มามามากินเลี้ยงค่ะเมื่อคืนนี้ไม่ได้ไม่ได้ติดประชุมนะคะ นะไม่รู้ว่า spy ที่ไหนถ้าเป็น spy เกี่ยวกับทางต้นอ้อเป็นหนึ่งไม่ได้ติดประชุมนะคะ วันเกิดกูค่ะ เออวันนี้ก็มีวันวันนี้ก็เลี้ยงวันเกิดอีกอีกเหมือนกันนะคะ ปิดพื้นหลังด้วยโอเคจ้ะโอเคเดี๋ยวปิดให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งพื้นหลังก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะขับรถนะคะ เอาที่ไหนตั้งบ่ได้สู อ๋อนี่ไง แป๊บนึงนะ อ่า ต่อ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มีมีสายรายงานมาแป๊บนึงขอดูก่อน เมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์นะคะพอดีว่าติด งานปาร์ตี้ ว่า ข่าววงในแจ้งมาว่าพากันวิ่งให้วุ่นเพื่อสกัดไว้ให้อาจารย์น้องเจอผู้ใหญ่คุณ ข่าววงในไหนคะ สำคัญตัวเองจังวะ ข่าววงในอะไรวิ่งให้วุ่นเขาจะวิ่งให้วุ่นทำไมเขาให้ค่ามึงหรือเปล่า โอ้โห เมื่อไหร่มึงจะตื่น เฮ้ย คือสำคัญเจ้าของแท้ พี่รัก ดูทางเราด้วย
ทางไปไหนวะ
นี่ไง คือสำคัญเจ้าของแถว ใช้โทรศัพท์ตัวเองได้ไหม
ได้
เอออะ
ส่งมาดิ
อยู่ในกลุ่มไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ไอเพชรยังไม่ออกมาเลย
กลุ่มไหนเนี่ยมีหลายกลุ่มมาก
กลุ่มเราไงอ่ะเดี๋ยวเขาส่งส่วนตัวให้ แป๊บหนึ่งทุกคน <laughs> เพราะเราอยากหัว โอ้วิ่งวุ่นป่ะวะ คือหลอกตัวเองแล้วสบายใจก็เอาค่ะ นะถ้าหลอกตัวเองแล้วสบายใจก็เอา
แล้วเมื่อไหร่ลูกพี่ลูกพี่บอกจะส่งเรื่องให้
เขายังไม่ไปร้านกันเลย
เพชรยังไม่ออกแล้วมันจะมาตอนไหนอ่ะ
เขาบอกแล้วอย่าให้ผู้ใหญ่รอนะเพชรไม่ใช่มาสี่ห้าทุ่มนะไม่ต้องมา
อืมถ้าห้าทุ่มไม่ต้องมา
คือ
ไม่ใช่เหรอ
คือเขาสำคัญตัวเองไปหรือเปล่าคะที่บอกว่า ไม่จำเป็นต้องวิ่งวุ่นหรอกค่ะ เนาะรัฐมนตรีเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามหรอกใครจะเข้าพบหรือไม่เข้าพบแต่ถ้าเขาว่างจะเข้าพบหรือเปล่า เออ คนอื่นแต่ว่าจะ จะจะได้ว่าเราร้อนตัวแนวร่วมเขาเริ่มลังเล <laughs> เอาอีหยัง คนแน่ เอาไปเอาไปโอ้กูไม่ได้ไล่จากเทือกสู <laughs> มีแต่ผู้วุ่นวายนะสั่นอยู่นี่มันสั่นนะคะสั่นไหม มันสั่นอยู่นะ ได้เนาะเพราะว่าอ้อเดินทางอยู่นะคะเพราะว่า คืนนี้อ้อมีงานเลี้ยง เสียงไม่ค่อยได้ยิน ต้องตะโกนนะ มันสั่นนิดนึงถือเอาดีกว่าไหม <laughs> กูก็เต้น คือตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะเอาข้อเท็จจริงนะคะไปให้สำนักพุทธแล้วก็รัฐมนตรีพมนะคะเพื่อจะ เอาข้อเท็จจริงไป ชี้แจงไปเปิดเผย บอกว่าเราพวกเราเนี่ยนะคะนำเสนอ สิ่งที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง ขอโทษนะ ข้อเท็จจริงเนี่ยนะคะสิ่งที่ทนายอนันต์ชัยหรือไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนเนี่ยเขาไปเอามาจากบ้านฟ้าเนรมิตเทวาจุติอะไรไม่ใช่ข้อเท็จจริง ฮะ อะไรก่อนไม่ใช่ข้อเท็จจริง ฮะ ทุกอย่างนะ พยานหลักฐานนะหลักฐานเอามาจากแอปฟ้าเนรมิตเทวาจุติ อ๋อแปลว่าที่คุณส่งที่คุณลงโพสต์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 ทุกวันเนี่ย นั่นคือ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเนาะ มาเร็วเจ๊พอดีมีงานเลี้ยง เออ แล้วอ้อรู้นะคะ คนที่แบบเอารูปเอาอะไรลงเนี่ยนะ อ่าก็จะมีแอดมินคนหนึ่งนะคะ คนที่เป็นอะไรน่าชื่ออะไรสาวๆอ่ะ อืมคนเนี้ยนะคะเป็นตัวตั้งตัวการที่ทำเพจทำช่องแดงทำช่องฟ้าควบคุมทั้งหมดทุกอย่าง อ่าอ๋อไม่รู้นะชื่ออะไรไม่รู้อะไรครูๆอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาเรียกกัน ใครมาสกัดมึง หนักที่สุดคือ เขาบอกว่านะคะ ไม่เอ่อเราไม่เคยกลัวกระบวนการพิสูจน์ถูกผิดในชั้นศาลเพราะเรามีแต่ความเป็นจริง ที่สามารถพูดได้ที่สามารถพิสูจน์ได้ขออภัยค่ะ อีกฝ่ายทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้ความจริงถูกเปิดเผย ประชุมกันจนดึกดื่นใช่ไหมล่ะเรามี spy รู้นะ มึงหลอนค่ะ พวกคุณหลอนค่ะ <laughs> spy อะไร สำคัญตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีใครประชุมหรอกค่ะ พวกดิฉันก็ไปฉลองปาร์ตี้วันเกิด พี่หนุ่มเขาก็อยู่ครอบครัวทนายอนันต์ชัยดึกดื่นๆเขาก็ทำงานของเขาก็เป็นทนาย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกมึงเลย เรื่องพวกมึงเนี่ยอยู่ในกระบวนการศาลแล้ว เรื่องของพวกคุณอยู่ในกระบวนการเอออยู่ในกระบวนการของตำรวจหมดแล้วเดี๋ยวเขาจะรวบรวมพยานหลักฐานส่งไปที่ศาลจ้า เออเดี๋ยวรอหมายเรียกจากตำรวจ กองปราบอีกนะใจเย็นๆ อะไร spy อะไร spy อะไรเมื่อคืนกูกินหงทองไม่ใช่ spy โอ้รู้สึกไม่ถนัดเลยต้องขออภัยนะอ้อขอจับดีกว่าอ่าจับนิ่งกว่า spy อะไร เมื่อคืนหงทอง หลอนเหรอคะ แม่คิดจะปั่นพวกพี่เหรอ ไม่ได้ผลหรอกค่ะ <laughs> ไม่ได้ผลหรอกค่ะ เปลี่ยน spy หรือพร้อมเปลี่ยนทนายน่าจะมีทนายคนไหนกล้ามารับทำคดีให้กับกลุ่มนี้หรือเปล่าวะ อ้อถามหน่อย ฮะ จะมีไหม คือตลกอะค่ะ ที่จริงอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ อ่าอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ที่ เกี่ยวกับแอดมินในทีมนั่นแหละค่ะ คุณแม่ระวังนะคะ ระวังนะคะระวังถูกหักหลังอีกนะคะ อ่าระวังแอดมินที่อยู่ใกล้ชิดคุณแม่ดีๆนะคะนั่นอาจจะเป็น spy ให้เราก็ได้ ใครจะไปรู้ คุณแม่ลองคิดดีๆนะคะ เขาจบถึงปริญญาโทนะ เขารู้อะไรทุกอย่างอ้อคิดว่าเขาไม่ได้โง่ค่ะ เขารู้กฎหมายค่ะ อ่าแต่เขากำลังพยายามทำให้อะไรอะไรให้คุณแม่ ผิดเต็มเต็มประตูจนแบบว่าแก้ต่างไม่ได้หรือเปล่า เขาพยายามจะทำอะไรให้คุณแม่ โดนคนเดียวหรือเปล่า ระวังนะ ระวังดีๆนะ อ่า คนที่แม่ไว้ใจที่สุดระวังนะคะ คุณแม่จะเจ็บที่สุดกับคนคนนี้ ระวังนะ ถ้าเขาหวังดีกับคุณแม่จริงเขาต้องห้ามคุณแม่ค่ะเขาจบสูงขนาดนั้นน่ะ แต่เขาพยายาม พยายามทำให้คุณแม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย คุณแม่ลองคิดดีๆนะ อืม พูดได้แค่นี้อะค่ะ พูดได้แค่นี้